ภายใน Civic จะหรูขนาดไหน เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ กับเจ้า หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะ ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมาก ๆ เลยไปชมกัน มาเริ่มกันที่ปุ่ม Push Start นะครับผมเจ้าตัวนี้นะ กดไปแล้วนะครับ หน้าจอเรือนไมล์จะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะเป็นสีแดงนะ คันนี้ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นพี่ไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกลับไม่มีการกอนะพวงมาลัย multi สองแยกสองฝั่งนะครับ ผมฝั่งหนึ่งนะครับ ผมเชื่อมต่อกับจอ touch screen นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัว cruise control นะติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยครับผมนี่นะมีรับรอง Apple CarPlay นะครับผมมีกล้องส่องถอยให้ด้วยนะ นี่นะครับผมมีระยะ สาม ระยะนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยนะ ระบบ safety รอบคันเลยครับผม touch screen ได้นะครับ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะ touch screen ไม่ได้นะครับคอนโซลข้างในหรูหรานะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมีเบรกมือไฟฟ้านะครับผมมี Eco Mode มาด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าตรงคนขับนะ แล้วก็ภายในดูกว้างขวางนะครับผมคุมโทนด้วยหนังสีดำนะหุ้มด้วยหนังสีดำแบบนี้เลยห้องโดยสารสะอาดครับคันนี้เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีเลยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับไม่มีริ้วรอยต่างๆเลยพี่นะครับอันนี้รถสวยเนี่ยรถสวยการันตีรถสวยนะครับเหลือราคาแค่เพียง ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับผมฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้ สนใจทักมาได้ครับ